มึงมาถิ่นกูเหรอ ฮัลโหล
โหลว่าไง
ไอ้เกมอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าตึกหนึ่งเนี่ย มีอะไร
มึงรีบมาเลยปอนโดนละ เร็ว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 
เออเออเดี๋ยวรีบไป
ไอ้เหี้ยมึงช้ายังวะไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนอะ
นู่นเอาเลยไหม
เอาดิ
ไปดิ
มึงเล่นพวกกูเหรอ มึงรีบไปไกลนะ แล้วอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีก
เฮ้ยเพื่อนดูดูสาวคนนู้นนี่
เออ
ชอบว่ะแม่งเด็ดจริง เราจีบดีป่ะวะ
เข้าไปดิ
จัดเลย เอาดิเอาดิ
พวกนั้นนี่หว่าที่เล่นมึงไว้อะ
ไหนเออไอ้พวกเนี้ยแหละที่เล่นกูไว้อ่ะ
เฮ้ยมีอะไรกันวะหัวผู้พันให้พวกมึงดูดเนี่ย
ไหน
ไอ้เกี้ยบุหรี่ก็มีมึงไม่ดูดวะ
บุหรี่มันแพง
ไอ้พวกนั้นอะที่แม่งเล่นในปอน
ทำไมมีอะไรวะ
เออมันเล่นกูไว้เมื่อวันก่อน
ไว้ ที่มึงหยุดไปอะ
เอาแม่งเลยปะ เล่นแม่ง
แล้ว
เหี้ยแม่งห้าวไอ้สัสแม่งมาถึงที่ เฮ้ย
ทำไมอ่ะเรื่องเหรอ ที่นี่มันถิ่นกูอ่ะ ไม่รู้ว่าถิ่นใคร
เฮ้ยนักศึกษาทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนักศึกษาอยู่แต่นี้เลยไอ้สองกลุ่มนี้นี่วันๆหาแต่เรื่องกันเดี๋ยวไปพบครูที่ห้องด้วยมีเรื่องจะคุยด้วย แม่ไอ้นักเรียนพวกนี้วันๆหาแต่เรื่องให้ แค่สอนก็ปวดหัวอยู่แล้ว อ้าวมาพอดีเลยเข้ามาข้างในดิ อ้าวสองกลุ่มเนี่ย ทำไมวันๆหาแต่เรื่องให้กูฮะ ทำตัวแบบนักเรียนดีๆแบบคนอื่นเขาไม่ได้นะมึงไง หรือวันๆต้องตีกันกูเท่เป็นลูกผู้ชายตีทำไม จะจบกันอยู่แล้วจะทำไงดี จะออกก็แม่อะไรอยู่ งั้นเดี๋ยวสองกลุ่มนี้ต้องไปเข้าค่าย
พวกนี้มันหาเรื่องผมก่อน
ก็
อย่ามันเนี่ยหาเรื่องก่อน
มันมันเล่นเพื่อนผมไว้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่ใช่เขาเล่นผมไว้
ผมผิดตรงไหนอ่ะก็แค่มีดปอกมะม่วง จะมาปอกมะม่วงกิน
แม่งมาหาเรื่องเองจะมาโดนมีดบอกมะม่วงแทงตาย
ผมไม่สนหรอกใครเริ่มก่อนน่ะคือคุณอยู่โรงเรียนนี้คุณต้องรักกัน ไม่ใช่ตีกัน ทำแบบนี้มันไม่ถูกหรอก ไม่ได้หรอก
ผมไม่ไปได้ไหมเขาขาย
ผมไม่รู้หรอกคุณจะไปไม่ไปแต่ผมบังคับให้ไป พวกคุณต้องไปเข้าค่ายกันถ้าไม่ไปผมจะเอาออกทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับเดี๋ยว เอาละนักศึกษา วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาทำกิจกรรม นะครับและเดี๋ยวจะมีพิธีกรรุ่นพี่พวกเรามาแนะนำเรื่อง การเข้าค่ายครั้งนี้
เฮ้ย นี่พี่ที่กูขอเบอร์ไว้นี่หว่า
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ไอซ์นะ เป็น รุ่นพี่มาเป็นวิทยากรของพวกเราในวันนี้
ป้องมัน เอาเลย
เอาล่ะไหนๆสองกลุ่มก็ลงตัวกันแล้วครูก็อยากจะมีเกมหนุกๆให้เล่นหนึ่งเกมก่อนการจบเข้าค่าย ครูขอ อาสาสมัครสองคนสองคนออกมาเลยมามามาเร็ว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  มามาเต้ยกับโป้ออกมา
เร็วเร็วเร็วอีกคนนึงอีกคนนึง
เอาละเนี่ยทุกคน ท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนนั่งหลับตาทุกคนนะล้อเป็นวงกลม และนึกถึง ทุกสิ่งที่เราทำร่วมกันในค่ายมานะครับ ครูก็อยากจะบอกว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันเราก็ต้องรักกัน ไม่ใช่ทะเลาะกัน โอเค เอาโอเค ซ้ำ
ยังไงก็ได้ครับง่ายๆโอ้ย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 
ต่อย
เลือด
กี้ต่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
สอง
เอาฮะเอาพูดดิ
พูดว่าอะไร
นี่เดี๋ยว
โดนจ่ายอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ